นั่นแหละ
ฟรีนี่บอกแล้วว่าฟรี
แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้ฟรีด้วยค่ะคุณเข้มและคุณมุกดาก็คือการตรวจผิวหน้านั่นเองนั่นก็
สูญญากาศตรงนี้
ยังไง
นี่
ทำไมคะเจนัสโป
ตัวนี้ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมายังไม่รู้ว่า
ค่ะ
เราเดินห้างเราจะเห็นเครื่องนี้แหละ
อ่ะ
ทุกที่ของยูเรนัสคลินิก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะมีและสงสัยว่า คืออะไรเขาคืออะไร
อ๋อ
คืออะไรคะ
ค่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นยังไง
คืออะไร
มันคืออะไร
ทำแล้วเป็นไง
มันเป็นยังไง
มันก็สงสัย เราก็สงสัย
แล้วยังไงต่อ
กลับมากลับมา
วิธีของเขาเนี่ยคือนำใบหน้าอันหล่อเหลาแล้วก็สวยงามของคุณเนี่ยเข้า
เออ
อ่า
ไปสแกนดู
ค่ะ
ค่ะ
และเขาจะบอกเราได้เลยว่า เรา มีเขาเรียกว่าปัญหาผิวตรงไหน
ปัญหาผิว
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเราไม่ตรวจเราก็ไม่เจอ
ใช่เราไม่ตรวจเราไม่เจอ
ใช่ค่ะถูกแล้ว
แต่
ถูกแล้ว
เหมือนโควิดเราไม่ตรวจเราก็ไม่เจอ
ถูกต้อง ไม่ตรวจไม่เจอแต่ถ้าเกิดว่าสะสมไปเรื่อยๆดูแลทีหลังจะลำบากแล้ว
อ่า
อ่
ใช่
จะยากแล้ว
า
ค่ะ
อ่า
ต้องฉีดต้องอัดต้องกระตุ้นแล้วแต่ถ้าเกิดเรารู้ก่อนไง
อ่ะ
เรารู้ก่อนเราก็รักษาได้ก่อน
อ๋อ ก็คือ
แค่ใช้เวลาไม่นานฟรีตัวนี้ฟรี
ค่ะ ใช้เวลากี่นาทีคะ
กี่นาที อะไรเอ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก่งจนมันจะออกข้างหลังแล้วค่ะเนี่ย
ดึ งเวลา
คือตอนแรกอาจจะไม่เก่งด้วยนะคือหันไปดูด้วยก็เลยต้องเล่นด้วย
ดึง
ตลอดเลยเขาชอบ
แค่1 นาทีเท่านั้น
ใช
โอ
1 นาที
่
้
เท่านั้นรู้เลย
เออ
นะครับผมทั้งคุณผู้ชายทั้งคุณผู้หญิงนะครับผมก็สามารถเข้ามาเช็คใบหน้าของท่านได้ว่ามีปัญหาในด้านไหน
ค่ะ
ใช
อื
แล้วก็
่ค่ะ
ม
อยากจะดูแลรักษา ก็ทดลองฟรีได้นี่ก็
ใช่
ค่ะ
ฟรี
ก็วันนี้